ฤดูกาลเปลี่ยนถ่ายมาพร้อมกับอันตรายที่คุณอาจละเลยไป ลมกระโชกแรงกำลังจะเข้ามาในช่วง 3-8 ตุลาคม 2568 และนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้เพื่อความปลอดภัยของคุณและครอบครัวอากาศที่แปรปรวนในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดามันมาพร้อมกับฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายแต่ทำไมเราถึงต้องกังวลคำตอบคือความปลอดภัยของคุณ กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครได้ออกเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายจากสภาพอากาศแปรปรวนนี้โดยเฉพาะการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ซึ่งอาจถล่มลงมาได้ทุกเมื่อนอกจากนี้ยังมีอันตรายจากฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ด้วยคุณรู้ไหมว่าการเตรียมตัวล่วงหน้าสามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้มากกว่าที่คุณคิด หากคุณพบปัญหาน้ำท่วมการแจ้งศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมทันท่วงทีสามารถช่วยลดความเสียหายได้คุณสามารถติดต่อได้ที่ 02248 5115 สำหรับถนนสายหลักหรือสายด่วนกรุงเทพมหานคร 1555 ตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากนี้หากคุณพบต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงการแจ้งเตือนผ่าน TraffyFondue อาจช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ทันท่วงทีคำถามที่น่าสนใจคือคุณเคยคิดมาก่อนไหมว่าสภาพอากาศแปรปรวนนี้อาจมีผลต่อชีวิตประจำวันของคุณมากแค่ไหนมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะว่าคุณจะเตรียมตัวอย่างไรในช่วงนี้และคุณคิดว่าการเตือนนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นหรือไม่